มะเร็งท่อน้ำดี เป็นสาเหตุการตายต้นๆของมะเร็งในประเทศไทย พบมากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ โดยในแต่ละปีมีผู้ป่วยเสียชีวิตจากมะเร็งท่อน้ำดีราวๆ สองหมื่น คนต่อปี ในอัตราการเสียชีวิต เพศชายมากกว่าเพศหญิง ในอัตราส่วน สามต่อหนึ่ง ซึ่งสูงกว่าการตายด้วยอุบัติเหตุโดยรถยนต์ทั่วประเทศ โรคมะเร็งท่อน้ำดี คือมะเร็งที่อยู่ในบริเวณเยื่อบุผนังทางเดินน้ำดี ซึ่งรวมถึงท่อน้ำดีภายในและภายนอกตับ อาการของผู้ป่วยมะเร็งท่อน้ำดี อาจไม่มีการแสดงอาการของโรค หรือมีอาการอื่นๆได้แก่ ตัวเหลือง ตาเหลือง ซึ่งเกิดจากการอุดตันของท่อน้ำดี อาการปวดท้องหลังรับประทานอาหาร ปวดเสียดใต้ลิ้นปี่ หรือบริเวณหลัง คืออาการของเส้นประสาทถูกก้อนมะเร็งลุกลาม มีไข้เนื่องจากก้อนมะเร็งไปอุดตันที่ท่อน้ำดี ทำให้ภายในท่อน้ำดีเกิดอาการอักเสบ ส่งผลให้ผู้ป่วยมีอาการเป็นไข้ คันบริเวณผิวหนังทั่วร่างกาย มีอาการอื่นๆร่วมด้วย เช่น การเบื่ออาหาร อ่อนเพลีย น้ำหนักลด เป็นต้น มะเร็งท่อน้ำดี มีสาเหตุเกิดจากการติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับ ซึ่งเป็นปรสิตที่พบได้ในปลาน้ำจืดที่มีเกล็ดขาว หาได้ทั่วไปตามแหล่งน้ำในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เมื่อเรารับประทานปลาน้ำจืดเหล่านี้แบบสุกๆดิบๆ จะทำให้รับประทานตัวอ่อนของพยาธิใบไม้ตับ ซึ่งจะเข้าไปเจริญเติบโตอยู่ในท่อน้ำดี และสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานถึง ยี่สิบ ปี ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังในท่อน้ำดี และเกิดเป็นมะเร็งท่อน้ำดีในที่สุด โรคมะเร็งท่อน้ำดีตรวจพบเร็วช่วยเพิ่มโอกาสรอด โดยแพทย์จะทำการพิจารณาถึงปัจจัยต่างๆ ทั้งขนาด ตำแหน่ง ลักษณะของเซลล์มะเร็ง ระยะของโรค และการกระจายตัวของเซลล์มะเร็ง รวมไปถึงสุขภาพโดยรวมของผู้ป่วย เพื่อทำการวางแผนการรักษาที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยในแต่ละราย โดยในสถานศึกษามีการจัดกิจกรรมการรณรงค์การป้องกันและควบคุมโรคพยาธิใบไม้ตับ และมะเร็งท่อน้ำดี ซึ่งมีการประชาสัมพันธ์ผ่านนักเรียนไปยังผู้ปกครอง ถึงความร้ายแรงในการเกิดมะเร็งท่อน้ำดี รวมไปถึงวิธีการในการลดและควบคุมโรคพยาธิใบไม้ตับ ที่จะเป็นสาเหตุหลักในการเกิดมะเร็งท่อน้ำดี คือการเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคปลาดิบให้หันมาบริโภคปลาที่ปรุงสุกแทน รวมไปถึงการแยกอุปกรณ์ในการประกอบอาหาร เป็นประเภทแห้งและเปียก ซึ่งจะช่วยให้ลดการติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับได้อีกทางหนึ่ง แต่ถ้าใครติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับแล้ว สามารถขอรับการรักษาได้ที่โรงพยาบาลรัฐทุกแห่ง อย่าละเลยสุขภาพ และรับประทานปลาที่สุกสะอาดทุกครั้งนะคะ